สวัสดีทุกคนฉันชื่อคิวบาว ฉันเป็น ISO Tank ของ QA Transport และตอนนี้ฉัน พร้อมที่จะออกเดินทางจากไต้หวันไปยังเวียดนามแล้ว ในปัจจุบันถัง ISO ของเราได้รับการยอมรับจากสาธารณชนว่าเป็นวิธีการขนส่งผลิตภัณฑ์เคมีที่ปลอดภัยที่สุด และสามารถขนส่งสินค้าเคมีเหลวได้ น้องสาวของฉันคิวนีอูก็เหมือนกับฉันคุณมักจะเห็นเธอบ่อยขึ้นเธอเป็นตู้คอนเทนเนอร์แห้งของบริษัท QA Transport เธอสามารถส่งสินค้าที่มีบรรจุภัณฑ์คงที่ออกไปได้ แล้วฉันล่ะร่างกายของฉันเป็นภาชนะที่มีแรงดันด้านข้างทั้งสี่ด้านมีเสาค้ำยัน และโครงสร้างแบ่งออกเป็น3ชั้นชั้นนอกสุดทำด้วยไฟเบอร์กลาสชั้นกลางทำด้วยใยหินฉนวนชั้นในสุดทำด้วยสเตนเลส 316L มีระบบทำความร้อนติดอยู่ด้านในสุดและใช้ท่อไอน้ำซึ่งสามารถให้ความร้อนแก่ถังด้านในได้โดยอ้อม ทุกๆ 30 เดือนฉันจะต้องได้รับการตรวจสอบสุขภาพจากผู้สำรวจบุคคลที่ 3 แม้ว่าจะได้รับการตรวจสอบเป็นประจำและได้รับใบรับรองการตรวจสอบถังเป็นระยะแต่ฉันก็มั่นใจได้ว่าถังของฉันเป็นถัง ISO ที่ปลอดภัยและมีคุณสมบัติ โอ้ยเจ็บจังเสียหายเลย
คิวบาวรีบเข้ามาที่คลังสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ฉันจะจัดการซ่อมบำรุงและซ่อมแซมให้คุณเอง ก่อนอื่นเราจะแจ้งให้คลังสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ทราบว่าคิวบาวสะอาดหรือมีสารตกค้าง หากมีสารตกค้างเราต้องจัดการกระบวนการทำความสะอาด หลังจากผ่านประตูคิวบาวในคลังสินค้าตู้คอนเทนเนอร์คลังสินค้าตู้คอนเทนเนอร์จะส่งรูปถ่าย ER หรือรูปถ่ายหกด้านให้เพื่อตรวจสอบว่ามีรอยเสียหายที่ด้านนอกหรือไม่ หลังจากทำความสะอาดแล้ว เราจะตรวจสอบและประเมินว่ามีส่วนประกอบใดที่ต้องซ่อมแซมหรือไม่ ก่อนที่คิวบาวจะออกเราจะขอให้บริษัทผู้ตรวจสอบทำความสะอาดจากบุคคลที่3มาตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีสิ่งใดอยู่ภายในคิวบาวและทำความสะอาดเรียบร้อยรวมถึงปราศจากก๊าซ
ขอบคุณคุณหมอมากที่ช่วยให้ฉันกลับมาแข็งแรงอีกครั้งมีฮีโร่ดีๆหลายคนที่ช่วยเหลือฉันเช่นกัน ฝ่ายปฏิบัติการถังคำนวณค่าใช้จ่ายของทุกเที่ยวให้ฉันฝ่ายบำรุงรักษาและซ่อมแซมตู้คอนเทนเนอร์จัดเตรียมการตรวจสอบทุกครั้งทำให้ฉันสะอาดและปลอดภัยเมื่อออกจากเรือฝ่ายตัวแทนขนส่งตรวจสอบว่าฉันมีที่ว่างบนเรือหรือไม่มิฉะนั้นฉันจะไปต่างประเทศไม่ได้ฝ่ายบริการลูกค้าขอให้บริษัทขนส่งจัดเตรียมใบสั่งซื้อเพื่อเข้าท่าเทียบเรือเพื่อให้ฉันขึ้นเรือได้ฝ่ายเอกสารก่อนออกเดินทางเราต้องยืนยันตัวตนของฉันกับศุลกากรเพื่อให้ฉันผ่านได้อย่างราบรื่นสำคัญมากฝ่ายขายกำลังมองหาลูกค้าที่ต้องการใช้ถัง ISO และเสนอราคาให้ พวกเขาเพื่อที่ฉันจะได้เดินทางไปทั่วโลกอย่างมีความสุขขอบคุณเพื่อนร่วมงานฝ่ายขายทุกคน เอาละฉันจะออกเดินทางต่อไปรอบโลกบ๊ายบาย